A, Mr. A, Mr. B, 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 C, but now I'm sorry. Okay, I will you to the pump house and the rice box. After that, it's finished. Tak ada, tak ada. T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 ak Tak ada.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  Uh that's about number seventy eight now, yeah. Mm -hmm. But now the farmer he went in the Lassabok. So he, he will check everything. Example. He will check the control um, I'm sorry. From. This farm is the from India. Because the Thailand get money from DC in the last time. I, I must buy the from Euro, India, yeah. But this Uh, vision, uh or what relation in, in, the inside in the pie about the uh, the in the pan out of pan? But after that, let check. Let's have a check. Check. Uh, one that one that okay, three fat. Fat one, fat two, fat three. No. Okay, okay, not that. <laughs> Every <laughs> three hundred empty. What the record? different every okay other than what they become they call the four meter before the farmer he must know before the okay static mm -hmm. then, mm -hmm. uh, the yeah stat, the step the deliver so deliver he must have pushed the deliver he must measure by input the little in the pipe okay example okay finish เอาไงรู้5เมโอเค10เมตรดีก and meet this is they a r e a d y 0ลิตรข้ามขึ้นแค่นี้ข้มไโอเคอีกออกเดี the k i n of the farmer who everything who who y e a you tell me about the saving okay ฟังนิด everything okay after that the okay already let's about already okay Say the number. Okay. Okay. Start. <laughs> yeah. No. Okay. After we start, I need check about the under what the delay, okay? High pressure about the low level. Check. Okay. Okay. Check. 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 Already. Uh, assuming you. you are park operator. Here <laughs> <laughs> you open the open. my oh, oh, start, start, start. You, start, start. Oh, yeah. you. Okay, yeah. take, take photo. Yeah. Did you, you, see, okay. Uh, yeah. Already? Uh, yeah. Okay, okay, please, start. Yeah. Boom. <laughs> Boom. <laughs> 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 yeah. Boom. Yeah. <laughs> oh, yeah. น้ำหมดชาอ๋อนี่จะดื่มเป็นน้ำฝุนเป็นน้ำในท่อมาที่จากท่อ่งที่เราไม่เห็นท่อนะอี้เหมือนชาเย็นเลยค่ะเอ่ดื่มได้เลยนะชาเย็นเดีจะใสครับน้ำเดียวน้ำเดียว

เดวน้ำหมดเลยเขาไปก่อนนะของลายก็ได้หรือว่าลายนี้กับลายนี้ก็แชร์กันเองเขาทำร่วมกันเปิดน้ำใช้ไอ้ท่อซัชเชนไพรท่อไอ้แบบไซฟอนน่ะนะฮะอันนี้เป็นทางการมี2ีมี60พื้นที่หกสาบจานเพียงมัไม่ได้เพราะน้ำเรามีเพียง200รูปบาทเป็นตตัชั่วโมงแล้วมันก็มีร้อยกว่าหัวใจเนี่ยน้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหมฮะตอนนี้มันใสแล้วถามว่าน้ำมีมีผลเรื่องพืชไหมที่ศรีกัลปีไม่เคยมีผลเอฟเฟกต์เรื่องการปลูกพืชกาต่อตัวพืชมันผลิตก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม ไม่มีน้อยเอฟเฟกต์ทำกันไม่ได้นะเมื่อกี้ที่ผมที่บายบางอย่างไปที่หนึ่ง60สิบตัวเราจะเอาเข้ากันได้ ไ่ดยิ่แชร์ยิ่งไม่เหลือเลยเาเนากรำ่องคูเนี่ยมีกระจาดะเป็น้อนจะไหขึ้นตัวน้ำไหลาิษากันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเือน้ำวันหนึงหรือชั่วโมงเนี่ยรอดเป็นหนึ่งไร่ชั่วโมงหไร่ชั่วโมงกี่บาทแล้วคกี่บาทแล้วนะเือประมาณถ้าวิ่งประหยัดที่ประหยัดต้นคทับราคาน้อยลงทลัมากขึ้นเจ้ากรที่นี่ถังแฮปปี้ไหมถัแฮปปี้บอกว่าก็ไม่มีการฟันปัญหนอะไรที่ปีมาแล้วต้ออจ่ายที่จะกรมตำรวเนี่ยสมที่่ ใาปากรรมการูประดบแปะเราโอเคนะครับอาวิวเจอร์ะบีนคอสไ m มัจะเปมันนี่เ้ตามังะเขาเจแล้วร่าเลียล้มันดูด้วยเขามันดูได้ด้วยถามว่าโปรมจะถามว่าเขาจะาไดสมมติที่มัน้ไนะ คจ่ายขาีน so ี่กระจายเกระจายคนจ่ายกระจายไปเขาสอบคนจ่ายกระจายพื้นที่ในสาและกระไรนี้นี่ฮะคือันเล็กความหมดเนี่ยคิด้วยน้ำใช้น้ำเปเท่าไหร่นีใช้น้ำใช้ไปสองร้อยสิบดีิวงไปกีชั่วโมงชั่วโมงรึ่งใช้น้ำสอง้อยิบิวรายเนี่ยดูมาสิบตังิวมาห้าสิบตังเท่าไหรแล้วมาคูณกัไดง่ายก็จะคิดเป็นเยอะๆนะแต่เป็นค่าจัดการรวมค่าปีครับปีครับ

โอเคโอเคแค่นั้นมาเสร็จเต็มออยากดูเว้นดูเว้นต้องดูด้วยเอา